อรุณรุ่งสาง ณ เมืองกรุงที่คลาคล่ำด้วยผู้คน สุพล ชายหนุ่มร่างสันทัด ใบหน้าเปื้อนยิ้มเสมอ แม้จะต้องแบกรับภาระงานขนส่งพัสดุมากมายในแต่ละวัน เขามักจะใช้เสียงทุ้มนุ่ม ทักทายลูกค้าทุกคนอย่างเป็นกันเองเสมอ แต่มีพัสดุชิ้นหนึ่งที่แปลกประหลาดกว่าพัสดุชิ้นไหนๆ มันเป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลธรรมดาธรรมดา ไม่มีชื่อผู้รับ ไม่มีที่อยู่ มีเพียงลายมือหวัดๆเขียนไว้ว่า ถึงคนที่ยังเชื่อว่าตัวเองไม่มีค่า สุพลงงงๆ ด้วยจิตวิญญาณแห่งคนส่งของ เขาไม่อาจทิ้งพัสดุที่ไม่มีชื่อผู้รับเช่นนี้ได้ เขาเก็บมันไว้ในรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ และเริ่มต้นการส่งของตามปกติ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังขนส่งพัสดุ สุพลเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ริมทางเท้า ใกล้ๆกับศาลพระภูมิเก่าๆ ดูเหมือนเธอจะกำลังเผชิญกับเรื่องราวที่หนักหนาบางอย่าง โดยความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นมาในใจ สุพลค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอ และยื่นกล่องกระดาษสีน้ำตาลนั้นให้ ขอโทษนะครับ คุณกำลังดูเศร้า ผมไม่รู้ว่านี่สำหรับคุณหรือเปล่า แต่ในกล่องเขียนไว้ว่า ถึงคนที่ยังเชื่อว่าตัวเองไม่มีค่า สุพลพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำมองมาที่สุพลด้วยความประหลาดใจ เธอรับกล่องนั้นไป เปิดออกดู และพบเพียงกระดาษโน้ตสั้นๆ เขียนว่า คุณมีค่าเสมอ น้ำตาหยดใหม่ร่วงหล่นจากดวงตาของเธอ แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความรู้สึกดีๆ สุพลยิ้มให้เธอเล็กน้อย ก่อนจะขับรถจากไป ทิ้งให้เธออยู่กับความรู้สึกที่อบอุ่นขึ้นในใจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กล่องพัสดุลึกลับกล่องนั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสุพล ทุกครั้งที่เขาพบเจอใครบางคนที่ดูหม่นหมอง หมดหวัง หรือเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าที่โดนโกง นักเรียนที่สอบตก หรือแม้แต่ชายชราที่นั่งเพียงลำพัง เขามักจะหยุดรถและยื่นกล่องนั้นให้ ราวกับเป็นของขวัญจากคนที่ไม่รู้จัก บางครั้งกล่องนั้นก็บรรจุเพียงกระดาษโน้ตสั้นๆ ที่เขียนคำว่า สู้ๆนะ หรือคุณไม่ได้อยู่คนเดียว บางครั้งก็เป็นเพียงลูกอมเม็ดเล็กๆ หรือดอกมะลิแห้งที่ส่งกลิ่นหอมปลอบประโลมใจ สุพลไม่เคยรอคำขอบคุณ ไม่เคยถามชื่อ หรือคาดหวังสิ่งตอบแทน เขาเพียงแค่อยากส่งต่อกำลังใจเล็กๆ ผ่านกล่องพัสดุที่ไม่มีชื่อผู้รับ กล่องที่เปี่ยมด้วยหัวใจของคนส่งของไร้นาม ที่เชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับความรักและความหวัง ไม่ว่าชีวิตจะพัดผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายแค่ไหนก็ตาม และท้ายที่สุดแล้ว สุพลก็ได้ค้นพบว่าการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คือความสุขที่บริสุทธิ์ที่สุดในชีวิตของเขา